สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับช่องหวานเจี๊ยบเพชรบุรีนะครับวันนี้โกมิ่งก็จะพามาลุย หาหน่อไม้สักสิบหนอยี่สิบหนอนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหน่อไม้แค่นี้ไปซื้อในนัดก็ได้แล้ว อันนี้ว่าความรู้สึกคนที่ว่าอยากหมามันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ขี้เกียจมาก็ว่าไปซื้อเอาก็ได้ง่ายดี แต่นี้ว่าบางคนเขาที่ชอบ ได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะขอให้ได้ออกมาเดินดูเถอะ ไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเราจะเจอหน่อไม้ กันหรือเปล่า ถ้าไม่เจอเราก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้แค่ออกมา เดินเที่ยวตามในป่าก็ยังดี อร่อยมีคน มาหาหมดแล้วนั้น มาเดินยำซอก ห่างๆแต่ก็มีคนมาหักไปมั่งแล้ว หักไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ หน่อไม้ยังหายากเลยอ่ะเนี่ย มัน เนี่ยเนี่ย มีแต่หนอแบบนี้แหละ เพิ่งจะโผล่แบบนี้อ่ะไม่มียาวๆ ขุดเอาหน่อย โอ้ เพิ่งจะแตกอีกเนี่ย อ่าแข็งเว้ย เอาแค่พอไปกินพอได้เอาไปเยอะ พอได้ เอาแค่พอกินนะ เล็กน้อยน้อย โอ้เดินไปเดินมาก็ไหลนอกเลยเหมือนกัน เดินเรื่อยเปื่อย เจอไหมนะ โอ้ อะไรเนี่ย ก็ได้การ เดินไปเดินมาชั่วโมง ก็พอได้ต้มกินมองได้ จะประมาณนี้แหละ ก็หาค่อนข้างยากนะแต่ก็ยังพอหากินได้อยู่ หน่อไม้ นี่ ทยอยถุง สรุปก็คือวันนี้ก็โอเคก็ยังพอหากินได้อยู่ แต่ถ้าหาขายก็ยากหน่อย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบหาของป่าหรือว่าเดิน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหน้าเห็ดโคนเดี๋ยวเห็ดโคนน่าจะ ไปกันเยอะ ยังไงถ้าชอบแนวนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปเดินป่า หาของป่าให้ได้รับชมกันครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยว กลับไปต้มหน่อไม้ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวงวดหน้าเราจะไปลุยเห็ดโคนกันหรือเปล่าลองติดตามชมกันนะครับ